ข่าวรอบรั้วปริชาติประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 คณะวิทยาศาสตร์ม.ทักษิณลงนามความร่วมมือกับ 11 สถาบันการศึกษาจัดประชุมวิชาการด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธัญญา พันฤทธิ์ดำ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันอุดมศึกษาภายในประเทศไทย 11 แห่งโดยมีวิทยาลัยเซาอิดบางกอกเป็นเจ้าภาพม.ทักษิณลงนามความร่วมมืออบจ.พัทลุงขับเคลื่อนความเป็นเลิศทางด้านวิชาการรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์จิตนิรัตน์รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงพร้อมด้วยทีมผู้บริหารคณะพยาบาลศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์คณะนิติศาสตร์และคณะวิศวกรรมศาสตร์ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านวิชาการและบริการวิชาการกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนำโดยนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงและคณะผู้บริหารจากโรงเรียนในเครือข่ายองค์การบริหารส่วนจังหวัดณห้องประชุมสภามหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงม.ทักษิณร่วมมือ NIA เปิดตัวหน่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อสังคมประจำพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยสำนักบ่มเพาะวิชาการเพื่อวิสาหกิจในชุมชนมหาวิทยาลัยทักษิณร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA เปิดตัวหน่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อสังคมประจำพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 และกิจกรรม Open Innovation Roadshow ครั้งที่ 1/2565 ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์อาคารทักษิณาคารมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงม.ทักษิณขับเคลื่อนโมเดลแก้จนการส่งเสริมกระจูดเพื่อเพิ่มรายได้คนจนทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2565 โครงการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างเบ็ดเสร็จและแม่นยำในจังหวัดพัทลุงโดยมหาวิทยาลัยทักษิณได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและหน่วยบริหารและการจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ขับเคลื่อนโครงการโมเดลแก้จนการส่งเสริมกระจูดเพื่อเพิ่มรายได้คนจนทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงโดยมีการเชื่อมโยงคนจนเป้าหมายเข้าร่วมในการพัฒนานวัตกรรมเชิงผลิตภัณฑ์ในแต่ละห่วงโซ่การผลิตต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากวานิชคราฟต์หัตถกรรมกระจูดวันนี้เป็นพี่เลี้ยงม.ทักษิณส่งผลงานเข้าร่วมประกวดสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรม Thailand New Gen Innovator Award iNewGen Award 2021 ระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยพร้อมจัดแสดงความก้าวหน้าทางด้านวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยทักษิณนำนิสิตเข้าร่วมจัดแสดงนิทรรศการการเข้าร่วมการประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมในงานวันนักประดิษฐ์ Thailand Innovator Day 2021 ถึง 2022 วิถีใหม่ใส่ใจชีวิต สู่สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม ณ อีเวนต์ฮอลล์ 102 ถึง 104 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2565 จัดโดยสำนักงานวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่มีความสนใจที่จะพัฒนาเป็นนักวิจัย และสร้างนวัตกรรมในอนาคต ศูนย์เครื่องมือกลางม.ทักษิณรับมอบนวัตกรรมรักษาคุณภาพผลผลิตสดทางการเกษตรสำหรับชุมชน รองศาสตราจารย์ดร.สมัครแก้วสุขแสง รักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา ในนามตัวแทนผู้นำเทคโนโลยีไปใช้ ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง การใช้งานเครื่องล้างผลผลิตโดยสร้างฟองก๊าซไมโครนาโนบับเบิลสำหรับรักษาคุณภาพผลผลิตสดทางการเกษตรสำหรับชุมชนอย่างยั่งยืน กับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี คณะศิลปกรรมศาสตร์ม.ทักษิณขับเคลื่อนการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ 11 อำเภอ ในงานมหกรรมวัฒนธรรม วิถีถิ่น วิถีไทย วิถีคนเมืองลุง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทวนธงคุดจ้อน ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริการวิชาการและชุมชนสัมพันธ์มหาวิทยาลัยทักษิณพร้อมด้วยอาจารย์พลักษ์ยิ้มประเสริฐ อาจารย์ชนธิดา เกตเพชร และนิสิตสาขาวิชาศิลปะการออกแบบ วิชาเอกออกแบบผลิตภัณฑ์ คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณร่วมนำเสนอผลงานการพัฒนาผลิตภัณฑ์ 11 อำเภอ และพิธีเปิดโครงการมหกรรมวัฒนธรรมวิถีถิ่น วิถีไทย วิถีคนเมืองลุง ณ แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมนาโปเก อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ม.ทักษิณร่วมมือเครือข่ายสร้างบ้านปลาพิทักษ์รักษาปลาสามน้ำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ถาวรจันทโชค คณบดี คณะอุตสาหกรรมเกษตรและชีวภาพ พร้อมด้วยทีมวิจัยปลาสามน้ำ จัดกิจกรรมสร้างบ้านปลาพิทักษ์รักษาปลาสามน้ำ ณ กลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งและฟาร์มทะเลชุมชนบ้านใหม่ หมู่ที่ 1 ตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ชมรมเพาะกล้าม.ทักษิณร่วมมือเครือข่ายปลูกป่าอนุรักษ์พันธุ์พืชป่าโกงกางลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา คณะกรรมการชมรมเพาะกล้ามหาวิทยาลัยทักษิณได้เข้าร่วมโครงการปลูกป่าโกงกางลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและเครือข่ายมหาวิทยาลัยทักษิณณ Creative Community Space บ้านในกำแพงแหลมสน โดยร่วมกันเพาะฟักโกงกางประมาณ 10,000 ต้นและในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน จะนำกล้าพันธุ์ต้นโกงกางที่เพาะไว้ไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ป่าชายเลนต่อไป คณะศิลปกรรมศาสตร์ม.ทักษิณโชว์การแสดงพื้นบ้านสร้างสรรค์ในงานมหกรรมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สารสินถิ่นสงขลา คณะศิลปกรรมศาสตร์ม.ทักษิณเข้าร่วมจัดการแสดงพื้นบ้านสร้างสรรค์ชุดศิลป์ทักษิณสุวรรณภูมิ ในงานมหกรรมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สารสินถิ่นสงขลา เชื่อมวิถีอาหารอาภรณ์คราบสมุทรบนเส้นทางสายไหมทางทะเล โดยนำนิสิตสาขาวิชาศิลปะการแสดง จัดแสดงในชุดการแสดงต่างๆ จัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยทักษิณ ม.ทักษิณโชว์อัตลักษณ์วิถีถิ่นภาคใต้ในงานศิลปวัฒนธรรม อุดมศึกษาครั้งที่ 20 ช่วงวัฒนธรรมล้ำค่า สืบสานมรดกภูมิปัญญาของแผ่นดิน รองศาสตราจารย์ไพบูลย์ดวงจันทร์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนิสิตสงขลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบุคลากรและนิสิตวิทยาเขตสงขลาและวิทยาเขตพัทลุง เข้าร่วมโครงการงานศิลปวัฒนธรรมอุดมศึกษาครั้งที่ 20 ช่วงวัฒนธรรมล้ำค่าสืบสานมรดกภูมิปัญญาของแผ่นดิน ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2565 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง จังหวัดลำปาง ผู้บริหารมหาวิทยาลัยทักษิณลงพื้นที่ให้กำลังใจพร้อมมอบเงินช่วยเหลือนิสิตบ้านประสบเหตุเพลิงไหม้ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยทักษิณรองศาสตราจารย์ไพบูลย์ดวงจันทร์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนิสิตสงขลา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วสันต์กาญจนมุกดา รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนการคลังและกิจการสภามหาวิทยาลัย พร้อมด้วยบุคลากรฝ่ายกิจการนิสิตวิทยาเขตสงขลา ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจนิสิตที่ประสบเหตุอัคคีภัย และมอบเงินช่วยเหลือจากกองทุนสวัสดิการนิสิตจำนวน 24,000 บาท ให้แก่นางสาวนิชาธร จิตประพันธ์ นิสิตชั้นปีที่ 1 คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการตลาดที่ประสบเหตุไฟไหม้บ้านพัก เนื่องจากไฟฟ้าลัดวงจร